Chinatalks เรื่องเล่าจีน กุยเต้าสือเอ้อฝ่ากลอุบายหลอกลวง 12 ประการของซุนวู คำว่ากุยหมายถึงการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาและคาดไม่ถึง คำว่าเต้าหรือเต่าเดิมหมายถึงวิธีขยายความไปถึงวิธีการและกลยุทธ์ คำว่าสือเอ้อคือ 12 ฝ่าหมายถึงกฎหรือวิธีการ กุยเต้าสือเอ้อฝ่าหมายถึงกลอุบายหลอกลวง 12 ประการ ซึ่งบันทึกไว้ในตำราพิชัยสงครามซุนวูในบทเรื่องการวางแผน ในตำราพิชัยสงครามซุนวูกุยเต้าเป็นแกนหลักและรากฐานของกลยุทธ์ทั้งหมด กุยเต้าคือการสร้างปริศนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อไม่ให้ศัตรูรู้เจตนาที่แท้จริงของเรา จึงรบกวนการคิดเชิงกลยุทธ์ การจัดกำลังทหารและจังหวะการปฏิบัติการของฝ่ายศัตรู ในกรณีนี้ศัตรูจึงเปลี่ยนจากจริงเป็นเสมือนจริง และจากเตรียมพร้อมเป็นไม่พร้อม Chinatalks เรื่องเล่าจีนกลอุบายหลอกลวง 12 ประการของซุนวู การสงครามคือศิลปะแห่งการหลอกลวงดังนั้น จงแสร้งทำเป็นว่าไร้ความสามารถในขณะที่มีความสามารถ จงแสร้งทำเป็นว่าจะไม่ใช้เมื่อกำลังจะใช้ จงแสร้งทำเป็นว่าอยู่ไกลเมื่ออยู่ใกล้ จงแสร้งทำเป็นว่าอยู่ใกล้เมื่ออยู่ไกล ล่อลวงศัตรูด้วยผลประโยชน์ เมื่อศัตรูอยู่ในความสับสนวุ่นวายจงเข้าตี เตรียมพร้อมเมื่อศัตรูแข็งแกร่ง หลีกเลี่ยงการปะทะเมื่อศัตรูเข้มแข็ง หยอกเย้าเมื่อศัตรูตกอยู่ในโทสะ ถ่อมตัวเสริมให้ศัตรูหยิ่งผยองได้ใจ รังควานให้ศัตรูเหน็ดเหนื่อยเมื่อศัตรูกำลังพักผ่อนออมแรง ยุแยงให้ศัตรูเกิดความแตกแยกขาดความสามัคคี หักหาญเมื่อศัตรูไม่มีความพร้อม จู่โจมเมื่อศัตรูไม่ทันคาดคิด จงอย่าเปิดเผยให้ศัตรูล่วงรู้เจตจำนงที่แท้จริง นี่คือเงื่อนงำแห่งชัยชนะ ฟังคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Chinatalks ด้วยนะครับ